Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก๊อฟจะมาเช็คพลังงานเขาคนนั้นให้ทุกๆคนนะคะ เช่นเคยนะ มาดูซิว่าพลังงานเขาตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ มีความคิดอะไรยังไง มีความรู้สึกยังไง เราลองมาอัปเดตอากัปกิริยาอาการความรู้สึกของเขากันในช่วงเวลานี้นะคะ ฝากกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ก๊อฟกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจมากๆเลยนะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่ยังคงเป็นกำลังใจให้ก๊อฟกันเข้ามาดูคลิปที่ก๊อฟตั้งใจทำให้ในทุกๆวันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยขอให้คุณได้รับพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆกลับไปขอให้ได้สมหวังทุกๆคนเลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะ มาดูพร้อมกันเลยค่ะนะคะ พลังงานของเขาในวันนี้ตอนนี้เป็นยังไงบ้างหนึ่งถ้วยนะคะ The Empress นะ Queen ถือไม้เท้า หนึ่งเหรียญ King ถือไม้เท้า มาทั้ง Queen มาทั้ง King นะ ไพ่เก้าเหรียญนะคะ The World นะ Strength ค่ะ เขากลัวคุณนะเนี่ย ไพ่สิบถ้วย มีความกลัวแล้วก็มีความเกรงใจคุณมากพอสมควรเลยนะ คนคนนี้จะบอกให้นะคะ ไพ่ใต้สำรับ The Star พลังงานไพ่วันนี้นะ เป็นพลังงานที่ดีมากๆนะคะ คือจากหน้าไพ่เนี่ย ก็มีความคิดว่าคนคนนี้นะ ตอนนี้หลายๆคนโอเคอาจจะเป็นคนรักกัน เป็นคู่ชีวิตกัน เป็นแฟนกัน เป็น เป็นคนที่กำลังคบกันอยู่ก็ได้นะ บางคนนะคะ คุณกับเขาอาจจะยังอยู่ในช่วงของการเรียนรู้ศึกษาดูใจกันอยู่ เพราะว่ามีไพ่เก้าเหรียญมา บางคนยังไม่ได้ตอบตกลง บางคนยังไม่ได้ตกลงปรงใจตกล่องป่องชิ้นอะไรหรอกนะคะ ยังเป็นการเป็นจุดเริ่มต้นกันอยู่ เพราะว่าเป็นไพ่หนึ่งทั้งนั้นเลย หนึ่งถ้วย หนึ่งเหรียญ หนึ่งไม้เท้าแต่หลายๆคนความสัมพันธ์คุณมันพัฒนาไปถึงขั้นการมีคอมมิตเมนต์แล้วนะคะ การเป็นครอบครัวกันแล้ว บางคนอาจจะเป็นแฟนกันมาก่อน แต่ในตอนนี้นะ คุณกับเขาก็อาจจะเป็นช่วงดูเชิงกันอยู่ก็ได้ หรือลดสถานะกันลงมา ตอนนี้คือมีพลังงานทั้งคนโสดและคนที่ คนที่โสดไม่สนิทอะ เป็นพลังงานโสดแต่โสดไม่สนิทนึกออกไหมคะ เหมือนคุณเองคุณน่าจะกำลังดูเชิงเขาอยู่แต่บางคนคุณกับเขาคือครอบครัว คือสามีภรรยานะคะ คือแฟน คือคนรัก แต่ก็หลายๆพลังงานนะที่ก๊อฟรู้สึกว่าจากคนที่เคยมีคู่ชีวิต จากคนที่เคยมีครอบครัว หรือเคยมีแฟน นะคะ ตอนนี้มีความรู้สึกว่า คุณกับเขาบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการอยากอยู่คนเดียว อยากลองใช้ชีวิตคนเดียว นะคะ อยากแบบเดิน กับตัวเองตามลำพังอะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้ นะ แต่สิ่งที่ก๊อฟเห็นวันนี้ พลังงานไม่ได้มีปัญหาอะไรกันมากนะ สำหรับ คู่ที่ไพ่กำลังพูดถึงในวันนี้ คือมันไม่ได้มีพลังงานไพ่ของความทุกข์ความเจ็บปวด แต่ไพ่กำลังพูดถึงการเริ่มต้นใหม่ ไพ่กำลังพูดถึงการที่โอเคแหละ บางคนอาจจะผ่านการเจ็บปวดมา แต่คิดว่าในเร็วๆนี้ ความทุกข์ความเจ็บปวดเหล่านั้น มันน่ากำลังจะจบสิ้นวงจรนั้นลงอะ เพราะว่าไพ่ The World มา คือการที่คุณกับเขานะคะ อาจจะยังอยู่ในจุดที่ กำลังพัฒนาความสัมพันธ์กันก็ได้ หรือกำลังอยู่ในจุดที่ กำลังวนเวียนกันกลับมาในชีวิตความสัมพันธ์แล้วมาเริ่มต้นกันใหม่ก็เป็นไปได้นะ เพราะว่าพลังงานวันนี้มันเป็นพลังงานที่ดีเหมือนมีการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตคู่ของคุณน่ะ หรือกำลังศึกษาเรียนรู้หรือกำลังจีบกันใหม่ๆ แต่ความสัมพันธ์พัฒนาแล้ว นะคะ เกิดเป็นความรักแล้ว ต่อให้ที่ผ่านมาคนคนนี้นะคะ จะมีทางเลือก จะมีช้อย จะมีตัวเลือก หรือจะมี บุคคลอื่นอะไรในความสัมพันธ์ก็ตาม แต่จากวันนี้หน้าไพ่คือเขามองว่าคุณเป็น เป็นที่หนึ่งอะ เป็น number one ของเขาอะ คือเป็น number one นี่ไม่ได้หมายความว่า คือในพลังงานมันไม่ได้มีใครที่เขาเอามาเป็น มาเป็นตัวตายตัวแทนของคุณอะ เหมือนตอนเนี้ยในจิตใต้สำนึกในใจของเขา ในความคิดของเขา ในความต้องการของเขาอะนะคะ ในหัวใจของเขามีคุณเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้น คือหนึ่งเดียวอะนะคะ คุณมีอิทธิพลกับเขามาก เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่สตรอง คุณเป็นคนที่เก่ง คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ คุณเป็นคนที่มีความพราว มีความชายนิ่ง มีความแบบ เพียบพร้อมในทุกๆด้าน มีความเป็นเก้าเหรียญ The Empress นะคะ Queen ถือไม้เท้า King ถือไม้เท้า Strength The Star คือเขามองว่าคุณเป็นคนที่มีความโดดเด่นในใจเขาที่สุด ไม่มีใครมาเทียบเทียมคุณได้แล้ว ไม่มีใครที่จะมาเหนือไปกว่าคุณแล้ว ไม่มีใครที่เขายกย่องให้มาเป็นที่หนึ่งในใจเขาเหมือนคุณ ต่อให้คนคนนี้ จะมีคนพูดคนคุย แต่คือเขาอะ ใจเขาอะคือเขารักคุณ ใจเขาคือมองคุณเป็น อนาคตของคู่ชีวิต หรือในตอนนี้ก็ตามเขามองคุณเป็นคู่ชีวิตแล้ว เขามองคุณเป็นสามีภรรยา เขามองคุณเป็น เป็นพ่อเป็นแม่ของลูกเขาแล้วอะไรประมาณเนี้ย เขามองคุณเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัว ที่ คำว่าครอบครัวคือเป็นกลมเกลียวเป็นหนึ่งเดียวแล้วอะเป็นคนคนเดียวกัน อยากเป็นคนคนเดียวกันกับคุณ อยากเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกันกับคุณ นะคะ เขารู้สึกว่า ไม่ว่าเขาจะคิดอะไรทำอะไรจะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามนะ เขาจะต้องปรึกษาคุณ เขาจะต้อง บอกคุณ หรือเขาจะต้องมีการขออนุญาตคุณ หรือจะต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อที่จะเป็นการให้เกียรติคุณ respect คุณน่ะ พลังงานวันนี้เป็นแบบนี้นะ คือถ้าใครคิดว่าไม่น่าใช่เรื่องราวของคุณก็เลื่อนผ่านได้นะ เพราะว่าหน้าไพ่วันนี้มันเป็นพลังงานของคนที่กำลังจะเริ่มต้นกันใหม่ กำลังละทิ้งอดีต หรือกำลังเพิ่งจีบกัน หรือกำลังเป็นครอบครัวกัน กลับมาเป็นครอบครัวกัน กำลังที่จะเรียนรู้กัน หรือพยายามปรับตัวปรับใจที่จะกลับมารักกันก็เป็นไปได้ คือมันอยู่ในจุดที่มันกำลังจะดีขึ้นแล้วอะค่ะ นะคะ แต่ถ้าคุณคิดว่าเออเดี๋ยวลองฟังไปก่อน เผื่อว่าเรื่องราวอาจจะเป็นแนวทางหรือไกด์ไลน์สำหรับคู่ของคุณก็ได้ฟังได้นะ นะคะ คือวันนี้ พลังงานสิ่งที่เขารู้สึกนะคะ คือเขารู้สึกมีความมีความรักคุณ มีความให้เกียรติคุณ มีความเห็นคุณค่า ในตัวคุณ เห็นความดี เห็นความโดดเด่น เห็นคุณสมบัติของคุณแบบครบถ้วนน่ะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ perfect ที่สุดละ เป็นคนที่คุณสมบัติแบบ ครบถ้วนที่สุด ดีที่สุด พร้อมที่สุด เพราะฉะนั้น เขาไม่มีเหตุผลใดอะค่ะ ที่เขาจะต้องไปชายตามองคนอื่น ถึงแม้ว่าอาจจะมีบ้าง นะคะ คนเรามันเป็นเรื่องปกตินะ ที่บางครั้งอาจจะอุ๊ยมองคนนั้นคนนี้แล้วรู้สึกเออสวยจังหล่อจัง รู้สึกดูดีจังก็เป็นธรรมดา นะคะ ก็มองว่ามันเป็นเรื่องปกติชน เป็นเรื่องปกติของมนุษย์ที่เราเจออะไรที่มันเป็นสิ่งล่อตาล่อใจบางครั้งก็มีเป๋บ้างไขว้เขวบ้างวอกแวกบ้าง แต่สุดท้ายเขาก็ยังดึงตัวดึงใจเขากลับมาเคียงข้างกับคุณมารักเดียวใจเดียวกับคุณได้นะ หรือสิ่งที่เขากำลังจะบอกคุณคือการที่เขากำลังจะบอกคุณว่า คุณไม่ต้องกลัวหรอกว่าจะมีใครมาแทนที่คุณ เพราะยังไงคุณก็เป็นที่หนึ่งในใจเขาเป็นหนึ่งเดียวในใจเขาเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นด้วย ที่เขายกย่องที่เขาให้เกียรติ ในสถานะของการเป็นแฟนเป็นคนรักเป็นคู่ชีวิตเป็นภรรยา หรือเป็นครอบครัว เขากล้าที่จะเรียกคุณว่าคนรักได้แล้วด้วยซ้ำตอนเนี้ยแต่อยู่ที่ว่าบางคนตัวคุณน่ะพร้อมที่จะเรียกเขาว่าคนรักแล้วหรือยังสำหรับคนที่จีบกันอยู่หรือว่ากำลังดูใจกันอยู่หรือเพิ่งกลับมาคบกันใหม่ก็ตาม เพราะบางคนกำลังมีความสุขกับการอยู่คนเดียว บางคนเสียดาย เสียดายความเป็นตัวตน เสียดายความโสด เสียดายความอิสระ ก็อาจจะยังลังเลอยู่บ้าง นะคะ แต่คนคนนี้นะ ก็คิดว่าเขาอะกำลังที่จะ สร้างอนาคตกับคุณ หรือแม้บางคนคุณเป็นครอบครัวกันแล้ว เขาก็จะกลับมาสร้างครอบครัวกับคุณเหมือนเดิม หรือกำลังที่จะเหมือนเป็นการปรับเปลี่ยน transform ทำให้ความสัมพันธ์ภายในครอบครัว ทำให้ความสัมพันธ์ภายใน ความรักของคุณน่ะ มันมีความชื่นมื่น มีความน่าชื่นตาบาน คุยอะไรกันก็หอมปากหอมคอ มีความเข้าอกเข้าใจกัน ไม่ใช่คุยกันไปด่ากันไป หรือว่าทะเลาะกันไป ไม่ใช่แบบนั้นแล้ว ตอนนี้มันมีแต่พลังงานการเยียวยา การฮีลใจ เหมือนคุณก็ พยายามเยียวยาตัวเอง เขาก็พยายามที่จะเยียวยาตัวเอง แล้วพอคุณทั้งคู่เยียวยาความรู้สึกของตัวเองกันได้ในระดับหนึ่งแล้ว คุณต่างคนต่างก็เหมือนกับมาเยียวยาซึ่งกันและกัน เติมเต็มให้ความสุขซึ่งกันและกัน พลังงานคือมันเป็นพลังงานความสุขอะ เป็นพลังงานของการเติมเต็ม เป็นพลังงานของการ ที่ทั้งคุณและเขาตอนเนี้ย จากที่โอเคพลังงานมีนะ ความใจร้อนมีนะ แต่ คุณทั้งคู่สามารถที่จะควบคุมสติกันได้อะ ไม่ได้มีไพ่ชงเช้งบงเบ้งอะไรเลย ไม่ได้มีไพ่ที่จะมาทะเลาะเบาะแว้งเลยตอนเนี้ย มันมีพลังงานความนิ่ง ความเงียบ ความราบเรียบ อาจจะมีบ้างบางครั้งที่มันมีความ คุกรุ่นอยู่ในใจ หรือมีความรุ่มร้อนอยู่ในใจ นะคะ กับบางสิ่งบางอย่าง ก็เหมือนตัวคุณเองหรือตัวเขาตอนนี้ก็พยายามที่จะ เขาเรียกว่าพยายามทำตัวให้ดูมีความน่าเกรงขาม มีความเคร่งขรึม มีความสุขุมแต่น่ากลัว น่าเกรงใจอ่ะ คือยิ่งคุณพยายามทำตัวนิ่งเท่าไหร่ ยิ่งคุณพยายามแบบ ทำตัวมีเหตุมีผลมากเท่าไหร่ เออ คนคนนี้กลับยิ่งกลัวคุณ กลับยิ่งเกรงใจคุณมากๆเลย กลับยิ่งรู้สึกแบบ เออ คุณเป็นแบบเนี้ย คุณน่ากลัว ดีกว่าการที่แบบพูดแบบ โพ่งโพ่งโพ่งออกไป อันนั้นเขาอาจจะไม่ได้เกรงใจ แต่อาจจะยิ่งทำให้เขารู้สึกแย่ แต่พอเวลาคุณเป็น The Empress พอเวลาคุณเป็น Strength คุณนิ่งเหล่านี้ เก้าเหรียญ คือดูทรงพลัง ดูมีความเป็น Empower มากๆอ่ะ ก็เลยทำให้หน้าไพ่วันนี้ คนคนนี้เขาอยากให้คุณสบายใจนะว่า ไม่ต้องกลัวนะ ว่าเขาจะไม่รัก ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะ ไปเอาคนอื่นมาแทนที่คุณ หรือไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไปยกย่องใครมาแทนที่คุณ เพราะคุณคือที่หนึ่งในใจเขาคนเดียว ยกย่องแค่เพียงคนเดียว เท่านั้น ย้ำว่าคนเดียวเท่านั้นนะคะ ทีนี้เราลองมาดูกันต่อสิว่า สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ ในอนาคต ในช่วงระยะเวลา หนึ่งถึงสาม เดือนนี้จะเป็นยังไงกันบ้างคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในความสัมพันธ์ที่คุณจะต้องรู้หรือคุณจะต้องระมัดระวังบ้าง หนึ่งไม้เท้า หนึ่งดาบ ควีนถือ เอ่อ คิงถือถ้วยนะคะ ควีนถือเหรียญ ไฮโลแฟนต์ ห้า ไม้เท้า สองถ้วย คิงถือดาบ หนึ่งเหรียญ หนึ่งถ้วยนะคะ ไพ่ใต้สำรับ แปดถ้วย อ่า หนึ่งถึงสาม เดือนนี้ให้ระวังงอนกันนะ มีพลังงานการหันหลังให้กันนะ ระวังงอน ระวังคำพูด ระวังความอารมณ์ร้อนเนี่ย เพราะมีไพ่ของความใจร้อนเกิดขึ้นนะ หนึ่งถึงสาม เดือนนี้สถานการณ์สิ่งที่ไพ่บอกก็คือว่า ตอนนี้อาจจะยังอยู่ในช่วงของความรู้สึกแบบนิ่งๆเงียบๆนะ แต่ในช่วง หนึ่งถึงสาม เดือนนี้ หลังจากที่คุณมาดูคลิปนี้ มันอาจจะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้นะคะ มีไพ่เดือนพฤษภามา ในช่วงประมาณหลังจากนี้ประมาณไม่เกิน ห้า วัน นะคะ ห้า วัน ห้า สัปดาห์ เดือนห้า ให้คุณระวัง คือไม่เกิน สาม เดือนนับจากเนี้ย ระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้ง ระวังในเรื่องของความขัดแย้ง ระวังในเรื่องของการไม่ยอมกัน แล้วเกิดการทะเลาะกัน เกิดการงอน แต่มันเป็นพลังงานการงอนเล็กๆน้อยๆนะ คือแปดถ้วยมันเป็นไพ่ของการหันหลังให้กันก็จริง แต่แปดถ้วยมันไม่ได้เป็นพลังงานของการเลิกลา มันเป็นแค่พลังงานของการแยกกันอยู่ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง หรือเป็นการหายกันไปนะคะ ไปอยู่ในมุมตัวเอง ไปอยู่ในที่ของตัวเอง หรือกลับไปอยู่ไปพักกายพักใจอยู่กับตัวเองเท่านั้นเองนะคะ ให้ระวังไพ่บอกว่าต้องพยายามใจเย็นอลุ่มอล่วย ต้องมีสติ ต้องพยายามเอาแบบน้ำเย็นเข้าลูบหันหน้าคุยกันนะคะ ด้วยสันติวิธี เพราะว่าเดี๋ยวจะมีพลังงานที่ใครคนใดคนหนึ่งนะคะ อาจจะทำอะไรไม่ถูกใจอีกคนหนึ่งอีกฝั่งหนึ่ง แล้วทำให้อีกฝั่งหนึ่งอะเกิดความแบบปะทุความใจร้อน ความโมโหโกรธา ความเกรี้ยวกราด แล้วกลายเป็นบางครั้งคุณกับเขาอาจจะต้องมานั่งถกเถียงทะเลาะกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆ หรือจะต้องมานั่งน้อยอกน้อยใจกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะไพ่หนึ่งไม้เท้ากับไพ่ห้าไม้เท้าเขาเป็นพลังงานธาตุไฟ แล้วก็มีธาตุลมมาด้วย หนึ่งดาบ คิงถือดาบเป็นพลังงานของเหมือนแบบ แบบพลังงาน อ่า เขาเรียกว่านะ เป๋ไปเป๋มาอารมณ์ไม่คงที่อะไรประมาณเนี้ย เพราะฉะนั้นต้องพยายามมีสตินะคะ คิงถือดาบความใจร้อนไพ่บอกว่าคุณจะต้องทำให้เป็นคิงถือถ้วยให้ได้คือใจเย็นนะคะ คิงถือถ้วยเขาจะมีความใจเย็นแต่บางครั้งก็ขี้น้อยใจนะคะ หรือมีความอ่อนไหว มีความ เอ่อ emotion นิดนึง sensitive นิดนึงนะคะ ทางที่ดีคือทำตัวเองให้เป็น Hierophant กันทั้งคู่จะดีที่สุด เพราะ Hierophant คือเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่แล้ว มีเหตุมีผลแล้ว มีความมีสติ มีความนิ่ง มีความเงียบนะคะ มีความตื่นรู้ก่อนที่จะพูดอะไร ก่อนที่จะทำอะไร ก่อนที่จะคิดอะไรนะคะ เหมือนกับว่าต้องใช้ตรรกะใช้เหตุผลในการคิดในการตัดสินใจในการพูดในการกระทำ แล้วมันจะทำให้ปัญหาไม่เกิดขึ้น แต่ถ้าคุณกับเขาไม่ระไม่ระงับ แน่นอนความขัดแย้งเกิด พอความขัดแย้งเกิดขึ้นนะคะ ไม่มีใครยอมใครนะ ต่างคนต่างเอาชนะนะคะ ปัญหาต่อมาก็คือการงอนกัน ไม่คุยกัน แล้วก็ต้องเป็นแปดถ้วยหันหลังกันไปอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่ไพ่บอกก็คือว่า ตรงเนี้ยต้องให้ระวังนะคะ ความไม่เข้าใจกันต้องหนักแน่นให้ดั่งเป็นพลังงานธาตุดินให้ได้ ก็คือเหรียญเนี่ยเป็นพลังงานธาตุดิน ควีนถือเหรียญกับหนึ่งเหรียญ แม้แต่ไพ่ไฮโรแฟนก็เป็นพลังงานธาตุดิน เป็นราศีพฤษภนะคะ เป็นไพ่ของพลังงานของความมั่นคงมีเหตุมีผลนะคะ แล้วก็ความใจเย็น แต่ก็อย่าอ่อนไหวมากหรืออย่ามุทะลุ แล้วทุกอย่างมันจะลงเอยด้วยดีนะคะ มันก็จะไม่มีปัญหาใหญ่โตเกิดขึ้นนะ อ่ะ ต่อมามาดูกันต่อว่าแล้วบทสรุป ความสัมพันธ์หลังจากสามเดือนไปแล้วนะคะ แนวโน้มบทสรุปจะลงเอยยังไง จะเป็นไปในทิศทางใดคะ จะดีขึ้นไหม หลังจากที่แบบมีปัญหากันแล้วอะไรแล้วนะคะ อ่ะ ไพ่หกไม้เท้านะ ไนท์ถือไม้เท้า เก้าเหรียญนะคะ สิบถ้วยนะ Tower ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์นิดหนึ่ง หนึ่งไม้เท้า เพราะว่ามันยังมีความร้อนระอุกันอยู่นะ ยังมีความแบบอารมณ์ขุ่นมัวกันอยู่ แต่ก็คิดว่าการทะเลาะกันของคุณมันไม่มีผล ไม่มีผลที่จะทำให้คุณจะต้องแบบถึงขั้นแบบเคลียร์กันไม่ได้ขนาดนั้นนะ ก็คิดว่ามันยังมีพลังงานการเคลียร์กันได้ สามถ้วยใต้สำรับนะคะ แปดเหรียญ คือจริงๆแล้วคู่ของคุณจะทำให้มีความสุขก็มีได้นะ จะทำให้ทุกข์กันทะเลาะกันก็ทำได้ ถามว่าแนวโน้มนะคะ หลังจากสามเดือนไปแล้วนะ นะคะ จะเป็นยังไงนะ บทสรุปจะเป็นไปในทิศทางใดนะคะ ก็คิดว่าหลังจากที่คุณกับเขาทะเลาะกันไปแล้วอะ เดี๋ยวจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ก๊อฟบอกนะ หนึ่งถึงสาม เดือน พอหลังจากที่ทะเลาะกันไปแล้ว มีปัญหากันไปแล้วนะคะ ความสัมพันธ์คุณกับเขาก็เหมือนกับว่า ดูทีท่าจะกลับมาดีกัน กลับมามีความสุขด้วยกัน กลับมาเป็นครอบครัว กลับมาเป็น คนของใจนะคะ หรือบางคนอาจจะกลับมา ฉันไม่ยอม ฉันยังไม่เป็นคนรัก ฉันจะเป็นเพื่อนกันก่อน กลับมาเรียนรู้กันใหม่ กลับมาเป็นเพื่อนกันดีกว่า ก็มีนะคะ แต่ความสัมพันธ์คุณมันจะเกิดการเริ่มต้นใหม่อะ บางคนก็คือแน่นอนว่าคุณก็ยังคงเป็นคู่ชีวิต ยังคงเป็นครอบครัว ยังคงเป็นคนรักกันอยู่ ยังคงดำเนินต่อไปด้วยกันอยู่ ในขณะที่บางพลังงานอาจจะรู้สึกว่าสำหรับคนที่เจอปัญหาใหญ่นะ คุณกับเขามีเกณฑ์กลับมาเริ่มต้นกันใหม่แน่นอน คือสุดท้ายอ่ะ คุณกับเขาก็จะได้มาเริ่มต้นเรียนรู้กันใหม่นะคะ มาร่วม เอ่อ เขาเรียกว่าสานสัมพันธ์หรือมาร่วมกันวางแผนอนาคตร่วมกันใหม่อ่ะ แล้วก็ช่วยกันก่อร่างสร้างตัวกันไปกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ต่างคนต่างทำให้มันพังไปหรือเขาเป็นฝ่ายทำให้พัง เขาก็จะมาพยายามนะคะ กอบกู้สถานการณ์ให้มันดีขึ้นมาดังเดิม ยกเว้นแต่ว่าตัวคุณน่ะ สถานการณ์ตัวคุณน่ะ บางคนก็รู้สึกว่าคุณมีความสุขกับการที่คุณอยู่เป็นโสดแล้ว เก้าเหรียญ คุณอาจจะอยู่กันในสถานะของการเป็น เป็นพ่อเป็นแม่ของลูก แต่คุณอาจจะไม่ผูกมัด ไม่ยึดติด ไม่เกี่ยวข้อง ไม่ ไม่ครอบครองในกันและกันอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นแต่สถานการณ์ยังไงก็มองว่าคู่ของคุณน่ะ ต่อให้มีการทะเลาะเบาะแว้งการเลิกลากันประมาณ แปด ตลบ สิบ ตลบ เดี๋ยวคุณก็จะได้มาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ แต่แค่มันยังมีความขุ่นมัวอยู่ในใจ ความไม่เป็นไปอย่างใจ แต่คุณก็ยังไม่ทิ้งกัน คุณก็ยังกลับมาอยู่ในชีวิตของกันและกัน มาเป็นครอบครัวกันนะคะ ยังคงกลับมาดันทุลังที่จะเอาชนะใจกัน โดยเฉพาะตัวเขา เขาก็ยังคงพยายามมาเอาชนะใจคุณอยู่ดี เขาก็ไม่ยอมปล่อยคุณอยู่ดีนะ นะคะ เขาก็จะพยายามมาสานสัมพันธ์กับคุณนะคะ มาโผล่อยู่ที่หน้าบ้านคุณ เที่ยวไร้เที่ยวขือเที่ยวไปเที่ยวมาก็ไม่ปล่อย ก็จะอยู่แบบเนี้ย ความสัมพันธ์คุณก็เลยกลายเป็นคู่ที่หนีกันเท่าไหร่ก็หนีกันไม่พ้น มันก็จะมาอยู่กันใน เสมือนกับคนในแวดล้อมเดียวกันน่ะ อยู่เป็นวงกลมนะคะ ห่างกันออกไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็ต้องวนกลับมา เลิกกันไปสักพักหนึ่งทะเลาะกันไปเดี๋ยวก็ต้องวนกลับมาแบบเนี้ย มันก็จะเป็นอยู่แบบเนี้ยตลอดนะคะ นี่คือพลังงานนะ ต่อมานะคะ ก็จะใช้ไพ่สำหรับนี้ในการไกด์ไลน์คุณในการแนะนำไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่บอกว่าให้คุณนะอนุญาตให้ตัวเองได้แบบ ได้มีความ ได้มีความสุข อนุญาตให้ตัวเองได้ทำหรือได้คิดในสิ่งที่อยากจะทำ หรืออนุญาตให้ตัวเองได้มีโอกาสในการที่จะพาตัวเองไปทำอะไรก็ได้ในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณพยายามไม่ยอมทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำหรือมีอะไรบางอย่างมาทำให้คุณรู้สึกว่าเออฉันทำมันไม่ได้ มันไม่เหมาะสม มันไม่ดี ฉันไม่ควรทำอะไรประมาณเนี้ย ไพ่บอกว่าจงอนุญาตให้ตัวเองทำในสิ่งสิ่งนั้นได้ หรืออนุญาตให้ตัวเองรู้สึกเสียใจก็ได้ รู้สึกมีความสุขก็ได้ รู้สึกเศร้าก็ได้ ไม่ต้องพยายามไปบังคับตัวเองหรอก อยากทำอะไรก็ทำไปเลยนะคะ พลังงานเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะดลบันดาลประทานพรให้คุณมีความสำเร็จ มีความสุข มีความอุดมสมบูรณ์นะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องความรักเนี่ย มีไพ่เลิฟมา สถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณนะคะ สิ่งที่ไพ่บอกคือคุณควรที่จะขอบคุณด้วยซ้ำ หรือควรที่คือไพ่ใบนี้จริงๆเป็นไพ่ของความกตัญญูกตเวที หรือไพ่ของการขอบคุณสำนึกบุญคุณอะไรประมาณนี้นะคะ จริงๆแล้วมันก็เป็นพลังงานของการที่สถานการณ์ทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับชีวิตคุณ คุณควรที่จะขอบคุณสถานการณ์เหล่านั้นด้วยซ้ำที่ทำให้คุณเป็นคุณในเวอร์ชันใหม่ เป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิม เป็นคุณในปัจจุบันเนี้ย เพราะหลายๆคนก็รู้สึกว่าคุณเข้มแข็งขึ้นเยอะแล้วไง คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วด้วย ในหลายๆคนสำหรับคนที่เจอปัญหามามากมาย นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ แต่ไม่ว่าจะยังไงสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะประทานพรให้กับคุณในสิ่งที่คุณต้องการนั่นแหละนะ ต่อมานะคะ มาดูไพ่ข้อความนะ ก็จะใช้สำหรับนี้นะคะ ไม่รู้ว่าจะวางได้กี่ประโยคนะ เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะ ข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ เขาบอกว่าฉันกลายเป็นคนที่ดีขึ้นนะคะ อาจจะเป็นเพราะสิ่งที่คุณกับเขาผ่านกันมาหรือประสบการณ์บทเรียนอะไรต่างๆ อะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ เขาบอกว่าเขาเริ่มเข้าใจในความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะนะคะ ตอนนี้เขาเริ่มเข้าใจในความสัมพันธ์ของเราอะที่ผ่านมาเขาอาจจะยังไม่เข้าใจก็ได้นะ คุณคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาหรือคนที่มีค่าที่สุดในชีวิตเขาก็ได้เนี่ยประมาณนี้นะคะ ความหมายนะคะ เขาบอกว่าเขาจำในทุกๆรายละเอียดของวันนั้นในวันนั้นนะคะ ระหว่างคุณกับเขาอะคือเขาจำมันได้ทุกอย่างทุกรายละเอียดที่เกี่ยวกับคุณ หรือที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเรานะคะ เขาบอกว่าเวลาแบบเหมือนช่างไม่เหมาะกับเราเลยในตอนเนี้ยนะคะ เหมือนบางคนเวลามันยังไม่ใช่ perfect timing ของคุณ ซึ่งเขาเองเขาก็รู้สึกเหมือนกันนะคะ ใบนี้เขาบอกว่าคุณเป็นคนที่ใกล้ชิดเขามากกว่าคนอื่นนะคะ หรือสนิทมากกว่าคนอื่นอะไพ่ใบเนี้ย คุณและฉันเหมือนกับยังเด็กเกินไป แสดงว่าในในที่เนี้ยในสถานการณ์เนี้ยต้องมีคนที่กำลังศึกษาอยู่หรือกำลังเป็นนักเรียนเข้ามาดูด้วยแน่นอนเลยคลิปนี้นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งคำว่าคุณและฉันยังคงเด็กอยู่อาจจะเปรียบเปรยเหมือนกับยังไม่มีความพร้อมก็ได้ทั้งในด้านต่างๆนะคะ ความคิดการกระทำหน้าที่การงานการเงินการทองอะไรประมาณนี้ก็ได้นะไพ่ใบนี้นะคะเขาบอกว่าเราต้องปล่อยกันและกันไป เหมือนกับจำเป็นต้องปล่อยกันไปก่อนอะไรประมาณนี้แหละนะคะ เขาบอกว่าเขาสูญเสียตัวตนไพ่ใบนี้นะคะ เขาบอกว่าเขาว่ารู้ว่าเขาพยายามที่จะเหมือนกับไม่สนใจหรือว่าเบี่ยงเบนก็ได้นะ เบี่ยงเบนความรู้สึกเจ็บปวดของคุณอะหรือไม่สนใจความเจ็บปวดของคุณประมาณนี้นะคะ ใบนี้นะคะ เขาบอกว่าฉันกลัวที่จะต้องติดต่อกับคุณ บางทีเขาอาจจะยังไม่กล้าที่จะเผชิญหน้าหรือสู้หน้าคุณก็ได้นะ ใบนี้นะคะ เขาบอกว่าเราจะได้อยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง we will be together again นะคะ ฉันหวังว่าคุณจะยกโทษให้ฉันในสักวันหนึ่ง ฉันรักคุณ ฉันไม่สามารถที่จะหยุดคิดเรื่องเกี่ยวกับคุณได้นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกอะ วางประมาณนี้แล้วกันนะ นี่ก็คือพลังงานที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะ ประมาณนี้โชคดีมีความสุขนะ สวัสดีค่ะ